สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า อี พี หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับผม สำหรับของสำหรับเรื่องเล่าของพี่สอชอในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ใต้ต้นกระบก ขอขอบคุณเรื่องเล่าจาก เอฟ ไฟ ที่นี่ ดอท คอม นะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปของพี่สอชอก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชม ตอนนี้พี่สอชอมีคลิปใน TikTok แล้วไปติดตามได้ที่ เอส ไอ บี ไอ จี เอช โอ ดี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ สำหรับตอนนี้เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ บ้านเดิมผมอยู่สุรินทร์ครับอยู่แถวกาบเชิงดินแดนถิ่นปราสาทขอมเรื่องผีๆสางๆเยอะครับที่นี่ผมเกิดมาในวัฒนธรรมที่เรื่องนี้มันเข้าเส้นเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพิธีเซ่นผีไล่ผีแต่ก็ไม่เห็นว่าจะได้ผลสักทีหนึ่งสมัยผมเด็กๆนะครับยังมีสงครามเขมรอยู่ครับรบกันหนักมากมีทหารเขมรแอบซุ่มอยู่แถวชายแดนมากมายแม้ว่าทหารฝ่ายรัฐบาลเขมรจะลุกหนักโจมตีเขมรแดงล้มตายเป็นใบไม้ร่วงแต่พวกเขมรแดงก็ยังไม่ย่อท้อคอยซุ่มโจมตีดูเดือดพอๆกันครับ อุ้ยขนลุกครับเพราะอะไรหรือก็ยิ่งเขมรตายมากผีแถวนี้ก็ยิ่งดุมากนะสิครับ ทหารไทยต้องคอยเฝ้าปกป้องดินแดนเต็มที่ไม่ให้เขมรไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดล่วงล้ำเข้ามาได้ ตอนเช้าๆก็จะเปิดด่านให้คนทั้งสองประเทศไปมาหาสู่กันได้แถวบ้านผมไม่ว่าจะเป็นช่องจอมบ้านด่านหรือปวงตึกมักจะนิยมเลี้ยงเป็ดครับ โดยเฉพาะเป็ดไร่ทุ่งนิยมนิยมเลี้ยงกันมากเพราะขายได้ราคาดีแต่ที่น่าแปลกก็คือลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ใช่คนไทยครับแต่เป็นคนเขมรพวกเขมรชอบกินไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่ ขับรถมาซื้อถึงเล้าเลยไม่ต้องผ่านคนกลางได้ราคาดีมาก เรื่องขนลุกมันอยู่ที่บ้านคนเลี้ยงเป็ดนี่แหละครับ ตาเพนกับยายละออมีเล้าเป็ดขนาดใหญ่อยู่ใกล้ใกล้ๆบ้านผม แกเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งฝูงใหญ่แถมมีบ่อเลี้ยงปลาอยู่หลังบ้านด้วย สองคนผัวเมียอยู่กันตามลำพังครับมีลูกชายสองคนก็ไปเรียนที่กรุงเทพนานๆถึงจะกลับบ้านมาเยี่ยมบ้านพอมาเยี่ยมพ่อแม่สักทีหนึ่ง พวกเด็กๆกลัวตาเพนมากเพราะแกเป็นคนหน้าดุไม่ยิ้มแย้มสนิทสนมกับใครเป็นผู้ชายหน้าตาบึ้งตึงชาวบ้านเรียกแกว่าตาเพนตาเสือ ตอนเย็นๆตาเพนจะนุ่งสโลงตัวเดียวมาซื้อเหล้าที่ร้านเจ๊เข่งในตลาด แกไม่ใส่เสื้อครับเห็นรอยสักตามหน้าอกและหลังเป็นอักขระดำสีดำมืดกลมกลืนกับผิวของแกเลย กิจวัตรประจำของแกทุกเย็นที่เห็นก็คือเมื่อแกกินเหล้าเมาได้ที่แล้วก็จะหาเรื่องทะเลาะกับเมียทุกวัน ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายเป็นประจำยามค่ำคืนใครที่เดินผ่านบ้านแกมองไปที่ใต้ต้นกระบกหน้าบ้านของแกจะเห็นแกนั่งสูบยาแดงวาบวาบพอใครหยุดมองแกแกจะลุกพรวดขึ้น มือถือมีดตะขอเป็นคมขาววาบน่ากลัวมึงมองอะไรมึงไม่เคยเห็นคนสูบยาหรือ เท่านั้นไม่เท่านั้นนะครับไม่ว่าใครก็เผ่นแนบไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่แกตวาดขู่เข้าไปหมด ยกเว้นพวกเขมรที่เป็นลูกค้าประจำของแกเท่านั้นแกจะพูดดีพูดเล่นพูดหัวกับเขา ก่อนเกิดเหตุร้ายมีคนเดินผ่านไปทางบ้านยายเพน มีคนเดินผ่านไปทางบ้านตาเพนแต่ไม่เห็นตาเพนครับไม่เห็นตาเพนมานั่งสูบยาใต้ต้นกระบกเหมือนเคยเห็นแต่ยายละออมานั่งแทนที่ พอมีคนเข้าไปทักทาย แกกลับสะบัดหน้าหนี คนก็เลยเอามานินทาว่าผัวเมียคู่นี้ไม่เอาเพื่อนบ้านพอๆกัน คืนหนึ่งผมได้ยินเสียงทะเลาะกันมาจากบ้านตาเพน ไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของยายละออเสียงร้องไห้นั้นเหมือนลอยมาตามลมครับใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วเสียงนั้นก็ชัดเจนมากขึ้นเหมือนแกมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านผมเอง จู่ๆหมาเจ้ากรรมก็โกงคอร้องโหยหวนมันหอนน่ากลัวมากบรรยากาศยามดึกสงัดเยือกเย็นจนน่าขนลุกแม่บ่นว่าอยากจะไปดูยายละออว่าแกเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าพ่อห้ามไว้ว่ากลางค่ำกลางคืนอย่าไปเลยรอให้เช้าก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อก็เลยไปบ้านยายละออที่ตอนนี้ปิดเงียบ ยายยายยายเป็นอะไรไปหรือเปล่านะได้ยินเสียงร้องไห้ไม่สบายหรือเปล่า ใครใครเป็นอะไรไปไม่มีใครเป็นอะไรไปหรอกเว้ยพวกมึงไม่ต้องมายุ่งกับบ้านกูเสียงตาเพนตวาดสวนกลับมา พ่อได้ยินก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วเดินจากมา หลังจากวันนั้นก็ได้ยินเสียงยายละออร้องไห้คร่ำครวญอยู่ที่เดิมที่เดิมๆติดๆกัน สามสี่ คืนจนพ่อแม่อดรนทนไม่ไหวเป็นไงเป็นการต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ ท้องฟ้ายามเดือนมืดน่ากลัวมากลมหนาวพัดวิวหนาวสะท้านราวกับจะแทรกเนื้อลงไปถึงกระดูก ตามด้วยเสียงหมาหอนที่หอนรับกันโหยหวนจนน่าขนลุกเราสามคนพ่อแม่ลูกเดินกอดกันกลมไปยังบ้านยายละออเดินลัดเลาะมาไม่นาน ก็ถึงจุดหมายพอฉายไฟวูบ ไปที่หน้าบ้าน บัดนี้เปิดทิ้งไว้พอส่องเข้าไปในตัวบ้านก็มืดสนิทครับไม่พบใครไม่มีใครอยู่สองคนผัวเมียหายไปไหน กลางค่ำกลางคืน เดินออกมาหน้าบ้านไฟฉายส่องไปที่ใต้ต้นกระบก ก็ไม่เห็นอะไรชัดเจนมากนักพอส่องลงมาใต้ต้นกระบกไฟฉายก็กระทบกับร่างดำๆของยายละออที่ตอนนี้นั่งกอดเข่าอยู่แต่แต่แกไม่มีหัวผมสะดุ้งโหยงเข้าไปกอดแม่แน่นพอเรียกชื่อแก ร่างไร้หัวนั้นก็หันมาแล้วแล้วเราก็เห็นหัวของยายละอออยู่ที่ ที่พื้นปลายเตียงปลาย ปลายเท้าของแกนั่นเองคุณลุงพระผมไม่มีวันลืมภาพตรงหน้านั้นเลยตลอดชีวิตหัวของยายละออค่อยๆเงยเงยหน้ากันมาอย่างช้าๆผมเผ้ากระเซิงในตาดำปีพองโตน้ำตาไหลรินออกมาอาบแก้มเหี่ยวแห้งของแก เลยออกมาจนถึงมุมปากที่เหี่ยวย้อย พร้อมกับเสียงเครือๆว่า ช่วยด้วย แม่ผมร้องเอิกแล้วก็เป็นลมพับตรงนั้นเลย ผมร้องช่วยด้วยผีหลอก พ่อหันมาทางผมแล้วบอกให้เงียบพอผมหันหันพอพ่อกลับกลับหันหลังกลับไปอีกทีหนึ่งส่องไปที่นั้นร่างน่ากลัวนั้นก็หายไปแล้ว รุ่งเช้ามีคนพบศพตาเพนนอนตายอยู่ข้างๆขวดเหล้าหน้าตาลืมตาโพงเหมือนตกใจเหมือนตกใจสุดขีดกับภาพที่เห็นก่อนตาย แต่ไม่มีวี่แววของเมียแก พอพ่อชวนเพื่อนชาวบ้านไปที่ โคนต้นกระบก ก็เห็นหลุมหลุมที่ฝังกลบไว้ไม่นาน เมื่อขุดลงไปก็พบศพที่กำลังเน่าของยายละออส่งกลิ่นเหม็นเน่า หน้าสีเสียนยิ่งนัก วิญญาณของยายละออออกมาร้องไห้ให้เราได้ยิน พอจะเข้าใจได้นะครับ คงจะเจ็บปวด และเสียใจก่อนตาย แต่ทำไมตาเพนต้องฆ่าเมียของแกแล้วเอาศพไปฝังไว้ เรื่องเป็นมาอย่างไร พ่อกับแม่ได้ยินผมถามอย่างนี้ แกก็ได้แต่สบตากันแล้วก็ส่ายหัว เดินจากผมมาดื้อๆเออ เรื่องมันแปลกจริงๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับเรื่องใต้ต้นกระบกก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาที่มาชมคลิปของพี่สอชอนะครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ที่สำคัญก็รบกวนช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับ เพื่อเป็นทิศทางในการทำคลิปต่อไป นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ ติชมกันมาได้เลยนะครับ เต็มที่กระหน่ำกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่สละเวลามาชมคลิปของพี่สอชอนะครับ เหมือนเดิมนะครับเออไปติดตามพี่สอชอได้ที่ TikTok นะครับ เอส ไอ บี ไอ จี เอช โอ ดี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ